ฝ่าเท้า ใช้นิ้วโป้ง นิ้วโป้งกด ไปตามแนวเส้น ถ้าคนที่ยังไม่รู้จักแนวเส้นให้ดูขอบ ขอบเท้า กด โน้มเน้นนิ่ง นี่คือการลงน้ำหนักค่ะ ลงน้ำหนักลักษณะมือโยก โยกเน้น ก็จะได้ได้แนวเส้น แนวเส้นที่หนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าแนวเส้นขาด้านในนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดสะท้อนของ มดลูก เอวหลัง เราถ้าเราต้องการบำบัด เราเน้น เน้นน้ำหนักลงงวงเน้นนิ่งแล้วก็ยก